สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ พาพี่น้องมาดูสินค้าใหม่นะครับผมที่เข้าใหม่ร้านปรีชาซาวนะครับผม บ้านสนวนนะครับตำบลสนวน นะ เรามาแบบไม่บอกแกเลยนะนี่นะครับผม เดี๋ยวย่องก่อน <laughs> ไหนเจ้าของร้านนี่มาแบบไม่บอกเลยนะนี่ ไหนเจ้าของร้านโอ้สวัสดีครับผมโอ้นะ นี่ดอลวีอดวิ่งมาน้องเฮ้ยเสน่ โอ้นะนี่อันนี้ได้อะไรไปนี่คันนี้ โอ้นะครับ
ตู้อะไรแผ่นดินไหวใช่ไหมแผ่นดินไหว M3
เอ็มซาว ไหนที่บอกว่ามาอีกหนึ่งคันรถวันนี้ นี่ใช่ไหม โอ้นี่ดิ อันนี้ใครนี่คุ้นๆจังเลยนี่ <laughs> โอ้นะ อันนี้ตู้อะไรครับนี่พี่ปรีชา
ครับ
อันนี้เป็นตู้อะไรครับ
ตู้
อันนี้เราตู้กับข้าวครับ
ผีครับ
ตู้กับข้าว
ผม
ต้นใหญ่มากรอยตู้ขึ้นเอาแต่เกิดโน่มันไม่เนระแต่
ตู้ผีด้านหลัง
อ๋อผีบ่เอาแล้วทำไมมันออกเฉียงเฉียง
ครับผี
เฮ้ย
นี่
ก็
ชุดนี้ชุดหานะ
ไม่รู้แล้วเขาทำมาอย่างนี้ครับ
ได้รวมตัวกันแล้วมีเสียงหัวเราะอย่างนี้
อันนี้มีชุดหาครับ
<laughs>
ครับ
อ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ครับ
ครับ อ่ะนี่ได้พรีเซนเตอร์แล้ว
อันนี้สูตรนี้ใช่ไหมครับช่างน็อตครับ
ช่างน็อตเลยนี่ใช่ไหม
เครื่องปรุงไม่มีนะครับ
ฮะ ตู้ลำโพงมันจะมี
เอ้ยตู้ใช่อันนี้ตู้ลำโพงนึกว่าตู้กับข้าว
โอ้ ปรับปรุงช่วงล่างหน่อยนะเราอ่ะใหญ่ขึ้นแล้วนั่นน่ะ
ผมเป็นโรคกระเพาะเรื่อยเลยเนี่ยกรดไหลย้อน
ใช่ไหมโอ้ช่างนิ้งช่วงนี้จะนับเลยมือว่ะก็ดุ้นเลย ตัวนี้ใบเท่าไหร่พี่ปรีชาตัวนี้
ครับใบละ1,300ครับ
ก็คือคล้ายๆกับผีเสื้อเนาะแต่ออกเฉียงๆเหมือน
เฉียงนิดหนึ่ง
เหมือน W
W อ่ะ
เหมือน W ตัวนี้เหมือน W
W ผีเสื้อกระแทกหลัง
W ไม่มีลมนะ
อ๋อตัวนี้ไม่มีปรวงเดาะตะเหิมนะครับรุ่นนี้อันนี้ใบเท่าไหร่ครับ
1,300ครับ
1,300
ครับ
อันนี้เขาเอาไปหมดอย่างนี้
ครับเมื่อเช้ามาจากชลบุรีแล้วครับ
โนเรียบร้อยตะบัดเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
และนี่แหละครับ
ครับอันนี้เพิ่งมาครับเพิ่งมา
อันนี้สูตรอะไรครับนี่จะนับแท้
อ่ะชม เทอร์โบฝาหลังครับ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยสูตร1688ครับ
นี่ <laughs> เอาตะหนิงเข้าไปในตู้หน่อยสิ <laughs> วันนี้21บ่พี่ปรีชา
ครับ
<laughs> เฮ้
21 นิ้วครับผม
21 นิ้ว
ครับ
โอ้ตัวนี้ โอ้ครับ
21 นิ้วเฟดครับ เทอร์โบฝาหลังสภาพสวยครับ
เดี๋ยวนะโอ้เขาทำได้
ครอบเหล็กครอบเหล็ก ครอบเหล็กครอบเหล็ก
ขอบเหล็ก
ตะเกงเพราะ
อันนี้มีสเปคคอนไหมครับนี่ติดมาไหม
สเปคคอนไหม
เอา
ไม่มีครับไม่มีครับ
อันนี้ช่วย หน่อยวะ
อ่ะ
เป็นตู้รถแห่ครับ
ฮะ
เอ๊ะทำให้
อ่ะ
หน่อยวะหนออู้สวยชิบหายเลย
อ๋อ อู้สวยแท้เดี๋ยวเขาก็ว่าเราเหมือนจิ้งจกอีก <laughs> อันนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่ปรีชา
ลาย1,900ครับ
1,900 บาท21 นิ้วเฟดเทอร์โบ
21ครับ
โอ้นะ
21 นิ้ว
4 ใบก็8 ดอก
ครับ
คือเตือสไหน
ครับ
โอ้นะฮะอ่ะใครที่หาเทอร์โบเฟดนะครับผม อู้จินับโอ้ช่างนิงบอกว่าขอจุจุหน่อย <laughs> นะอู้จินับมันเต้นในบัตร21 นิ้วเทอร์โบใบละ1,900โอ้8 ดอกนี้ทหารโจ้เลยเนาะว่าถ้าเบอร์ต้องอ๋อนี่นู้มันซ่อนฟอง
โอ้นี่มีมามีเข้าใหม่
อ๋อนี
เข้าใหม่ห่ม้อดึงไฟ
อันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกัน
30 แอมป์
30M
เอ้ยนี่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเอาทีละก้น
อ่ะเอาทีละคนอันนี้กี่บาท
อันนี้หม้อดึงไฟ30 แอมป์
ครับ ครับ โน่พลิกตะบัด
ขาย 3,500ลืมเกือบลืมไป3,500ครับ
อ๋อ 3,500ตัวนี้เป็นของสยามนีออนนะครับผม
สยามครับสยาม
60M
30 แอมป์
ฮะ
30 แอมป์
30โอ้
ครับนี่ 30แอมป์
โอ้ผมมาอ่านฝั่งนี้
อ๋ออันนั้น
<laughs> อ๋อ 30 30M
6,000 VA ครับครับครับ
นะครับ 3,500ตัวนี้ 1,300อ่ะไหนที่บอกว่า
ครับ ครับ
S 1,200อยู่ตรงไหนนี่
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
นี่ที่เข้าใหม่เนาะ
นี่ครับมีเข้ามาครับ
มิกก็เข้าใหม่เหมือนกันดินี่
ครับครับเข้ามาครับนี่มี
มิก
S 1,200
เอาตัวไหนก่อนครับผมลูกพี่เอา S 1,200เท่าไหร่ครับ
เอา S 1,200 ครับ แท่นละ6,500ครับ
6,500
ครับไฟเสียงครับครับครับ
ไฟเฉียงนะลูกพี่ ทำเสียงจิ้งจกไหม เย้
อู้สวยสวย
เยอะคือนะ
ครับ
<laughs> ตัวนี้ 6,500นะครับมีอยู่ 2แท่น
ครับแล้วก็มี P 400
P 400
ครับตัวนี้3,700ครับผม
3,700 บาท
ใช่ 3,700บาทครับ
ยกขึ้นรถก่อนนะ
อ๋อสภาพก็เนาะตามอายุการใช้งานครับผม
ใช่ครับมันไม่มีอะไรมันสวยมากเลยแต่ว่าสนิม
ด้านนอก
ครับ
อ๋อเกิด
ก็ทำสีให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ
มัน อ๋อมิ ก
อ๋อมิกตัวนี้
ครับ
45ครับผม
4,500 บาท
ครับ
ตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออก
แคปล่า
แคปล่าโอ้แจ๊สร้างกฤษติเก่งเล่นจ่าเรียน
ครับผม แคป พอได้พอได้พอได้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์
ใหม่ๆเลยครับสวยๆครับมีขายไปแล้วขายไปแล้ว
ส่วนอันนี้ก็ขายไปแล้วเนาะผีเสื้อ 8 ใบเลยนะลูกค้าเอา
8 ใบเลยครับ
จากไหนลูกค้าเอามา
ชลบุรีครับ
สำหรับท่านที่อยากได้โต๊ะวางเครื่องเสียงสวยๆนะครับวันนี้ผมนำโต๊ะอลูมิเนียมกระดานแท้ 20 มิลตราภูเขาครับผมมาให้พี่น้องได้รับชมตัวที่พี่น้องรับชมอยู่นี้เป็นขนาดเมตร 20 60 สูง 80 พรมสามารถเลือกได้นะครับผมมีสีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา รวมไปถึงสีเขียวนะครับมีหลากหลายหลายไซส์ติดต่อสอบถามได้ครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0950268767 ด้วยละกันนะครับผมหรือว่าจะเป็น Facebook ฮิมุระโต๊ะอลูมิเนียมจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยละกันเป็นอลูมิเนียมกระดานแท้ 20 มิลตราภูเขานะครับอ่ะชมคลิปกันต่อครับพี่น้อง เอาแล้วทำไมเขาไม่เอาไปเลย
วันที่2เขาจะกลับอีสาน
เอาไปเลยที่ไหนเขาอยู่ชลบุรี
อ๋อ นี่เนาะนี่บัส
ครับแล้วมีตัวนี้ครับเข้าใหม่ครับนี่เข้าใหม่ครับ
อ่ะไหนตัวไหน ไหนพี่นิ้งบอกว่าอะไรนะที่ว่าผมไม่เคยเห็น
เข้าใหม่เข้า
นี่
เขาเรียกอะไร
ใหม่ครับ
ซุปเปอร์บิด
ซูเปอร์บริด
ซุปเปอร์บิดนี่
มันเป็นยังไงพี่
บอร์ดบิดมีอยู่4ตัวครับ 1 2 3 4 ครับ
ครับนี่ครับ ข้างละสี่และข้างละสอง
ดูคาปลาก็คาปลาเท่าแขนครับ
ถ้าตี <laughs> อันนี้คาปลาหรือว่าไตรประตูนี่ทำไมมันใหญ่แค่นี้
ไอ้นี่
อู้
หนัก
ไม่ไหวครับคนเดียวไม่ไหวครับตัว
หนักจริง
ยกไม่ต้อง2คนนะ
นี้ใหญ่
อัน
ครับ
ครับนี่
นี้ถ้ากำลังวัดมันเท่าไหร่นี่พี่หนิงตัวนี้
อันนี้ซุปเปอร์บิด ซุปเปอร์บิด
ก็เขาเขียนไว้ในรุ่นว่า 4,000 ครับ
เขาเขียนว่า 4,000 แต่ขับดอก21ได้ข้างละ4นะครับ
ครับ
เหลือเลย
เหลือๆเลยครับนั่นแหละ
โอ้นะครับอันนี้มีเจ้าของอย่างตัวนี้
ยังครับยังครับเพิ่งเข้าครับเพิ่งเข้า
เท่าไหร่ครับ
18ครับผม ครับ
18,000 บาท
ครับผม
ขับ21ได้ข้างละ4
โอ้ได้ครับได้
เหลืออีก
21ข้างละ4
เรือครับดังครับนี่ครับกำลังจะ test อยู่กำลังจะ test
เยอะนะ
ครับแต่ test ไปรอบหนึ่งแล้วครับแต่วันนี้จะ test
อันนี้ไปยังนี่ตั้งแต่รอบที่แล้ว
ยังครับ
อันนี้อยู่ที่
เนี่ยจะขึ้นรถผมเดี๋ยวนี้แหละ
80เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ 8,500 ครับ
8,500 อันนี้ก็มาใหม่เดี๋ยวนี้
8,500 ครับ ใช่ครับ
ครับอันนี้
ตัวนี้ 2,500 ครับ
2,500 ซาวเบส
ครับผมซาวเบสครับผม
ครับผม
ครับ EQ กับคอร์สยังอยู่ครับ
โอ้ยังอยู่
ครับยังอยู่ครับแล้วก็มีนี่ครับ V1 V1 สวยๆเลย
อ๋อพี่หนึ่งบอกเข้ามาใหม่บนนี้ตัวนี้
ครับ ครับครับครับผม7 7 79
7,900
ครับ 7,900
วันนี้ V1 เนาะ
ครับครับ
อ๋อมันต่างกันตรงไหนนี่ไหน
MV2
ต่างที่
อ๋อ
หน้าต่างนั่นแหละ
หน้ามัน
หน้านั่นแหละไอ้นี่หน้าสรพงษ์ไอ้นั่นหน้าชาตรีครับผม
หน้าอันนี้มัน <laughs> เฮ้ย
อันนี้มิกครับกำลังจะส่งครับยังไม่ได้ส่ง
นำเลย อันนี้หมดแล้วเด็ไม่ใช่นี่
หมดแล้วครับเทอร์โบ21ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วครับ
โน
ครับผม
หลวเจียมแต่ปีสองคนนี่กินอะไรกันนี่อมอะไรทำไมพูดนี่ลูกค้า
ครับ
ติดใจแต่นี่นะครับผม่ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกอู้ระเอิญหมดเลย
นี ฝั่งนี้ด้วย ครับครับครับ
อ่ะ EQ
ดอทครับ
โดดหรือแต่จรึบ
ครับ ตัวนี้
<laughs> บลา
1,900ตัวนี้ 2,500 ครับผม
1,900 2,500 DBX เทไหมนี่
ไม่แท้ไม่แท้ครับ
อ๋อมาจากช่องโจม
DBX เขมรครับผม
ครับผม ครับผม
<laughs> แค่นี้ใช่ไหมที่เข้าใหม่
ครับผมโต๊ะเมื่อเช้าขายไป2-3 ตัวอันนี้
โต๊ะมาจากไหนนี่
โต๊ะฮิมุระครับ
ชิงนี่
หมดแล้วครับตอนนี้หมดนี่สองตัวนี้ลูกค้า
ไหนเลียดูหน่อยสิ
โต๊ะตัวนี้นะ
โอนมาแล้ว
น่าจะมาจากปอยแปดครับ
<laughs> มาจากปอยเป็ดอ่ะใครที่หาเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ใบละ1,900 นะครับตัวนี้
ครับ ครับเทอร์โบ 8ใบละ1,900
สวยๆเลยครับผม
ครับ
รอจะนับรอจะนับ
นี่กำลังประกอบ
อันนี้จะทำอะไรจะลองบ่
ครับ
อันนี้1,300เนาะ
ครับตู้เปล่า
มีกี่ใบตัวนี้
ตัวนี้มี2ใบใส่ดอกไปแล้วครับ
ใส่ดอกแล้ว
ใส่ดอกไปแล้วครับ
ถ้ารวมดอกล่ะถ้าลูกค้าอยากได้รวมดอกขายยังไง
ประมาณ 2,600 นี่แหละครับ
2,600
ประมาณนี้ครับ
ครับผม ตัวนี้ก็ 1,900เนาะแล้วดอกล่ะพี่มีไหม21วันนี้มีเข้าไหม
ครับ ดอกไม่มีครับดอกอันนี้ได้แต่ตู้เปล่ามาครับใช่ครับได้แต่ตู้เปล่ามา
อ๋อได้แต่ตู้เปล่ามา โอเคครับผม สนใจเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้
ครับผม
หาเบอร์โทรสำรองให้ด้วยเด้อ
ได้ครับต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่า
เนาะเพราะว่ารู้สึก
ไม่ไหวรู้สึกจะ
มันมีปัญหาอะไรไม่รู้เนาะลูกค้าโทร 2-3 รอบแกว่าโทรไม่ติดเลย
โทรไม่ติดครับ
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้ลงเบอร์สำรองให้แล้วกัน
ครับผม
นะครับวันนี้ก็นี่แหละครับประมาณนี้แหละของเข้ามาโทรหาช่างหนิงก็ได้ครับผมนะแล้วก็ให้ช่างหนิงวิ่งมาเอาของเอาไปส่งให้ <laughs> จรอมมาสาย เดิมพลึงได้เนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผมที่มาเล่นตลกให้ดูนะฮะสำหรับช่างหนิงของเรานะขอบคุณร้านปรีชาด้วยถ้ามีของเข้าใหม่เดี๋ยวจะตีลังกาเหาะมาให้พี่น้องได้รับชม
อันนี้
วันนี้ไปก่อนแล้วกันไหนยะโทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์ใคร เก็บได้เก็บได้
<laughs> เก็บได้เก็บได้เดี๋ยวโทรศัพท์ของพี่ปรีชาเดี๋ยวให้แก้ไขทางเบอร์ให้แล้วกันนะครับก็นี่แหละครับเทอร์โบ สเต็ปไฟแล้วก็ตู้นั้นก็จะเป็นลูกผสมครับกึ่ง W กึ่งผี แล้วก็ S 1200นะใครอยากได้ก็ตามช่องทางที่ลงให้วันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโจรมาห้อยกระดอเตเนื้อปล่อยพองเนื้อบาทเต้าเฮ้ยบาทไงเนี่ยปะเน่เฮ้ยหมดเฮ้ยเมียนโอยเอ้ยมือเต้